คั่วผักน้ำแก้วใส่ไข่ลำๆ เจ้านี่ ช่วงนี้มันใก้หนาวเนาะ ผักอย่างอี้จะออกนักเจ้า ลำๆ อยู่ตี้ไข่เนี่ย ใส่ไข่นักก็นัวนัก ลำนักนะเจ้านี่ กู้เตื้อถ้าเวลาอี่แม่เปิ้นผัดหรือว่าคั่วอี้นะ เปิ้นจะใจ๊ซอสผัดแม็กกี้เจ้า มีกลิ่นหอมของแบบกลิ่นคั่วกระทะเนาะ มันหอมแล้วมันลำเจ้านี่นะ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะคั่วผักน้ำแก้วเจ้านี่ ผักน้ำแก้วเป๋นหยังก็ยอดมันแล้วก็ดอกมันเจ้านี่ เป๋นดอกมันเนาะ แล้วก็จะมีแบบอย่างกะก้านนิดหน่อย เปิ้นก็จะเอามาซอยๆ อี้ เดี๋ยวเปิ้นจะเอาคั่วเจ้า คั่วใส่ไข่กะแม่
คั่วใส่ไข่
คั่วใส่ไข่เนาะ คั่วยอดน้ำแก้วใส่ไข่สูตรพื้นบ้านเมืองเหนือเจ้านี่ อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาซอยๆ เจ้า ได้เตรียมพร้อมจะไปคั่วละ นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นก็ใส่หอมขาว พริก แล้วก็เกลือลงไปเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นพริก เกลือ หอมขาวเนาะ เอาตุ๊บๆ ตำๆ เฮาจะเอาใส่คั่วผักน้ำแก้วเฮาเจ้านี่ คั่วผักเมืองเหนือนี่เปิ้นตึงจะใส่พริกไปตวยเนาะ หื้อมันเพิ่มรสชาติแหมหน้อยว่าเจ้า มาเจ้า นี่เทน้ำมันลงไปก่อน นี่เจ้า น้ำมันฮ้อนแล้ว ใส่หอมขาวตุ๊บลงมาเลย ตักพริกตี้ตำมาลงเลยเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ใส่ผักน้ำแก้วลงเลย ใส่หอมขาวตุ๊บ ใส่พริกตำลงมา ผักน้ำแก้วลงเลยเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะเอาคั่วเข้ากั๋นเลยเนาะนี่นะ นี่ เฮาก็จะผัดก่อน พอผักน้ำแก้วคั่วไปสักกำแบบประมาณว่าเหมือนใก้สุกแล้วเฮาจะใส่ไข่นะเจ้า นี่เจ้า คั่วกำเดียวบ่ได้ ตอกไข่ลงเลย เพราะว่าผักนี่ก็ค่อนข้างตี้จะสุกง่ายเหมือนกั๋นนะเจ้า ดู ลำๆ อยู่ตี้ไข่เนี่ย ใส่ไข่นักก็นัวนัก ลำนักนะเจ้านี่ ดู สี่แก่นละ อันนี้แก่นตี้ห้าเจ้า ดู โอ้โห ข้นอูดลูดแน่นอนนี่นะ คั่วผักน้ำแก้วใส่ไข่สูตรพื้นบ้านเมืองเหนือเจ้า จะทำอย่างอี้เนาะ ทำง่ายๆ เลย แล้วก็ลำเหียเนอะนี่นะ เติมซีอิ๊วขาวลงไปเจ้า เติมแป้งหวานลงมาเจ้า แป้งหวานหรือว่าอายิโนโมโตะเนาะนี่นะ เสร็จแล้วก็เติมซอสผัดแม็กกี้ลงมาเลยเจ้านี่ กู้เตื้อถ้าเวลาอี่แม่เปิ้นผัดหรือว่าคั่วอี้นะ เปิ้นจะใจ๊ซอสผัดแม็กกี้เจ้า มันจะแบบว่ามีกลิ่นหอมของแบบกลิ่นคั่วกระทะเนาะ มันหอมแล้วมันลำเจ้านี่นะ นี่เจ้า เรียบร้อยละ หลังจากปรุงแล้วเฮาก็จะชิมดูแหมกำก่อนเจ้าว่าจับหรือยัง จับแล้วอะ ลำแล้วอะเจ้า นี่ คั่วน้ำแก้วลำๆ เนาะวันนี้นะ นี่เจ้า เรียบร้อยละ ตักใส่ถ้วยเลย นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า กับข้าวมะแลงนี่นะ คั่วผักน้ำแก้วใส่ไข่ลำๆ เจ้า นี่ ช่วงนี้มันใก้หนาวเนาะ ผักอย่างอี้จะออกนักเจ้า ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า คั่วผักบ่าน้ำแก้วเมืองเหนือลำๆ ใส่ไข่เมาะๆ เจ้า มันนัว มันข้นกับไข่เนี่ยลำๆ เจ้านี่นะ กิ๋นกับข้าวนึ่งก็ได้ ข้าวหุงก็ลำเจ้า เมนูนี่นะ ทำง่ายๆ เลย เปื้อนๆ ลองเอาสูตรนี้ไปทำกั๋นได้นะเจ้า